I am Batman โจ๊กเกอร์อยู่ไหน แกคือตัวปลอมใช่ไหม แบทแมนตัวจริงปากต้องมาด้า
แบทแมน low rank ใช้ฟิลเลอร์ปลอม
ถ้าพูด I am Batman นี่รู้เลยว่าใครเป็นตัวจริง
I am Batman
I am Batman.
โอ้ยมีกูคอด้วย
I am Batman.
ห้ามตะโกนห้ามตะโกนต้องสุขุมหน่อย
I am Batman.
นี่สุขุมสุขุม สุขุมเลยนะครับพูดอย่างนั้น
พอแล้วเจ็บคอแล้ว เอาเลยใครจะเป็นเป็นเลย
เสียงต้องอยู่ในคอเข้าใจไหม
เป็นเลย
แบทแมน I am Batman.